มาแม่มาปลูกเห็ดช่วยกันนะนะ
เออออกมาเลย
มันเจ๋ง
จ้า
เอ๊ะเดี๋ยว
เฮ็ดยังละอ้าย
เห็ดปวก
เอาคือปลูกเห็ดละโง่
ไอ้ข้างนอกก็มีปลูกน้ำปัง
นี่บอก
บอก
ปลูกเร็ว
ไปไป
มานี่ เอา
ปลูกใส่
ดึงอันนี้ไปน้ำ
มาแม่
ออมไปทั้งหมด เห็นไหม โอ้ยเนาะคือคนหัวลุกไปอยาก
ไป
อยากคือเก่งแต่ว่ามันชื่อๆมาเนี่ยโอ้ย ร่างกายมึงยอมเลยอะ มาเราจะมาปลูกเห็ดนะจ๊ะนะทุกคนนะจ๊ะเพราะว่าที่อยากจะปลูกเห็ดออกมาจะสวยงามขนาดไหนนะจ๊ะขยะเขาเอาไปแล้วนะจ๊ะดีใจด้วยนะจ๊ะ นี่เราก็จะมาปลูกตรงนี้
อันนี้
อืม
อ๋อ
เราเอา เอาไปเดี๋ยวเอาอันนี้ลงก่อนมันบ่
เอา เอา
เอาดินลงก่อนไปเอาดินมาไป
ดินลงก่อนค่อยเอาเปลือกออกมา
อืม เออกันสั่นตัว
ดูมาอีกข้างหนึ่งก็ ไอ้กำลังพูดเลย
ไปจังได
กวนมาแทงกวน
หมดไหลหมดไหล มันแดงไส้ตอยนะหายก็หมองได้
โอ้ย รถแดงไส้มึงดูบ่ดิมันตกบ่
โอ้โอ้โอ้ยอยากจะมาทางนี้
มันบอกว่าอย่ามาทางนี้ หมด โอ้ยจะตามกูแทบบ่ได้
ดูสามคนเนี่ยปลูกมา เห็ดที่
โอ้ยผู้บ่าวกับมาเอามาเจอละอันผู้สาวเราตัวมาทั้งสองอัน
มันต้องให้วุ้นเส้นเป็นผู้เอาน้ำลงเพราะว่ามันแข้งขามันยาวเวลามันเห็ดออกมามันจะได้ยาวคือแข้งคือขาเพิ่นหั่น
วุ่นหมดสิ
เออ
โอ้โหสิบแล้วเห็นไหมก็ได้
โอ้ยหายแล้ว
เออ
เอานี่ลงก่อนนะคะ
เอาไหน จัด เบิดไปล่ะ
ยัก
ผู้บ่าวก็ช่วย
เอาลงอันนึงก่อนนะเผื่อภายนอกสิออกมา
พอแล้วพอแล้ว
เยอะพอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วอุดเอา
แล้วก็เอาแห่เอาดินเทไปปั๊บแล้วเอายักเข้าไปบัดนี้เอาเทลงอีกบัดนี้
เทเลยบอก
เออ
ทำไม
โอ้ย
คือบ่มีดมา
แต่มันเป็นหูขาด
ยักบ่มีดมาปาดเลยลูก เดี๋ยวให้มันไปเอามา
เออมีในห้องหนละไอ้ยักษ์
โอ้ยมันแกะได้อยู่หนึ่งนะ
มันอยู่ในห้อง
หอยฮ้อน แดดฮ้อนแห้งพี่น้อง
เอาก็อยู่ทางพุ่นแต่โลห้องน่ะ ปุ่นเย็น
นี่เขาได้ปืนอีกแล้ว
มันพุ่นนะมันก็เย็น
หมดได้วุ่น หมด
คนขายาวนะมันดีเด้มันจะได้ขามหัว
ดับหัวกูอีปอบนี่กระไร
เออ
หากินพ่อมึงเลย
เอายักเข้าไปปะเนี่ย เออ
อีกแค่นี้คือว่ายังเมียดเขาเลี้ยวเลี้ยว
มา
โอ้
เข้าไปเขาถมลงกับพอดีตัวเนี่ย
ปลูกไอ้ยักษ์บ่
เออ
เฮ็ดยังแบบนี้เฮ็ดหัวหยา
เห็ดหัวหยา
เราจะเอาเห็ดอะไรก่อน เห็ดโงกไหม
เออ
โหกคือกูสิ
เห็ดละโงกได้เธอแกงแซ่บ
ละโงก
อึ๊บ
โอ้ยเกลือเห็ดมันละลายหมดเนาะ
ไปไขประตูให้พ่อไป
พอมาเลย ปิดประตูห้องไงเด้อล่ะ
ปิดประตูห้องลูกไอ้เงี้ยก็ลูกเรียน
ปิดประตูห้องน้ำเด้อไอ้เนี่ย
เป็นยังเหรอแล้วว่าย่างไปเหรอ
ย้ำตี
นั่นโอ้
เพลงซาลงบางหมอลำไปเลย
เปิดเปิดชัด เปิดปิดชัดแรงเลย บ้านหลังคาจนสะเทือน ความแรงพน
อุ้ย
เขามาปาดเครื่องหัวไปแล้วลูก ไว้เอาไว้ สองคน หันในปูให้ปวดเหรอ
โอ้คือ คุณปลูกเห็ดเนี่ยโง่
เออ
มึงปลูกเห็ดปวก
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ยัง
เอาน้ำมาลงก่อนน่ะนะ
ไม่เอานี่ลง
มันลงที่หลัง
เออ
จะทำยังไงทำ
มึงรออ่างนู้นกูปลูกอ่างนี้อันนี้เห็ดละโงก
โอ้
เอาปูให้แม่สนะ
โอ้ยง่ายขนาดนั้น
โอ้ย
เอ้ย
ไป
เบิ่งเด้อสองคนออกมา เบิ่งเห็ดก็ฮู้ว่ามันจะออกตามคนได้อจ้ะ
ก็อวบอันนั่นสิละ
อืม บวบอันคาเหียนที่แบบ
อ่าแง่ๆโอ้ยอย่าไป
นั่นแหละพาตันตัน
เหม็น
โอ้ยอย่าออกแคมหลายแม่
หดไปเลยจ้า ชุ่มๆจ้า
เนี่ยถ้าจะเกิดตรงนี้เยอะเนี่ย
อืม อืม
ดูเพียมัน มันเพียมันเนี่ยเงินบ่
เอาน้ำมากรอกตรงนั้นล้างด้วย
อืมหอม
หายแล้วคุณ
เอาน้ำไม่อยู่อ่ะ
อืม
โอ้ยไม่เอาหรอกน้ำเชื้อโรค
เอาน้ำไหมก็นั่นแหละน้ำธรรมชาติ
มันจะแน่นอนเต็มเลยมันจะมานี่กับ ของของเราไม่ได้อันตรายไปเปิดอยู่นู่นเลยเสร็จแล้วใช่ไหม
แล้วจ้ะ
เออเอาตัวนั้นลงมาเนี่ย
ของข่อยจังบ่เกิดติ บ่ได้ดิ
ต้องว่าใหญ่สูงยาวใหญ่สูงยาวเด้อ เรา ใหญ่สูงยาวอัลลาด
อวบอันอวบอันอวบอันนะจ๊ะอวบอัน
วับอันตันดี
อวบอันนะลูกนะให้เหมือนแม่ เขาจะเรียกป้า
ของข่อยก็สิ
ดผี
อวบวะดิ
อืม
ของข่อยก็สิว่าโอ้ยไทยบ้านนี่
เอาดอกเอาสองดอกโล
คือไม่ยาวแท้
โอสามดอกโลคือเอา
พอละ
ใช่
จ่าแท้
โอ้ยอ้ายมา ข่อยสิหาวิธีให้
มันขี้กันไหน
ห่วย เอา เออ ลงลงรถแล้ว
เริ่มเลือดนะ
เออ
เออใครแน่บ่
อืมใครเยอะ
เย็นบ่
เย็นเย็น
เออไปตากปัน
ตักแล้วเออเดี๋ยวเด้อ
เออเงือก แล้วเหรอ
อาบน้ำบ่ อาบรถเปียง สบู่กระตายาสีฟันมาพร้อม
บ่ปลูกแมงดอกนี่
เฮ็ดหยัง
เปิดน้ำนี่ยังเปิดเปิดนี่ละ
ปุ่น พอดีเพิ่นอาบแล้วเข้าไปน่ะ
เบียดน้ำสิ
เออเล่นน้ำ มาทันเออได้ได้ล่ะ
กูคือจนฟอดน้อยเหรียญอ่ะเลยแบบนี้
<laughs>
แล้วไปอ้าย
มาแล้วมาให้แล้วแล้ว มาช่วยอ่านเนี่ย
โอ้ ก็ค่อยซอยพุ่นวะ
ไปก็
ตายตาย
ถามว่าแม่
ห่วยต้องให้เขาพุ่นวะ
แล้วแล้วขนาด เอ้ย
มันมีการโอ้ยอีกซะค่ะ
เอา
<laughs>